นี่ครับ คำชะโนดเมืองโคราช นี่ครับก็มี เดี๋ยวเราไปดูกันมีอะไรบ้างตรงนี้นะครับ นี่ครับ เปิดนะครับเวลาเปิดตั้งแต่ ศูนย์แปดนะครับจนถึงสิบแปดนาฬิกานะครับเปิด นี่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาจากไหนเนาะจ้ะ
มาจากเนินสง่าค่ะ
โอ้
อำเภอเนินสง่าจังหวัดชัยภูมิ
โอ้ชัยภูมิ
จ้า
มาคำชะโนดภาคอีสานเนาะ
ครับ
จ้า
เป็นไงบ้างปีทางนี้
ครับดีครับ
ลมลมรื่นดีไหม
ครับร่มรื่นดี
ครับ มีอะไรน่าเที่ยวบ้างครับที่นี่ยังไม่ได้เข้าไปเลย
มีหลายอย่างครับ
ครูบา
มีครูบา มีท่านท้าวเวสสุวรรณ มี
ได้เลขหรือยังครับนี่เมื่อกี้นี้มาขอขอท่านยัง
ยังครับยัง
อ๋อ
<laughs> กำลังจะเข้าไป
ไปเดี๋ยวเข้าไปด้วยกันเนาะงั้น
ครับครับ
ไปขอเลขส่วนมากเขาขอเลขตรงไหนเนาะที่นี่
ท้าวเวสสุวรรณนะคะ
ปู่ท้าวเวสสุวรรณบ่
ปู่ท้าวเวสสุวรรณแต่ว่าเมื่อก่อนพอตรง
อ๋อ
เนี่ยยาโมตรงนี้เขากำลัง
อ๋อ
เปลี่ยนใหม่
ออกมาแล้วบ่ค่ะ
ใหญ่ใหญ่ครับ
จ้าออกมาแล้วค่ะ
อืมขอเลขตรงท้าวเวส
ข้างในมีอะไรบ้างคะ
สุวรรณนะคะ
ครับ
หลวงปู่ครูบาท่านสะเดาะเคราะห์
ได้ดี
อันนี้อ๋อ
<laughs> ครับ เมื่อวานมา
แล้วก็
ให้ให้ไปศูนย์ศูนย์แปดสอง
ขอพรท้าวเวสสุวรรณ
ออก
ได้แล้วศูนย์แปดสองบ่
ออกลาวเมื่อคืนนี่
ออกลาวเมื่อคืนแปด
อ๋อ
ขอพรปู่ท้าวเวส
สอง
ศูนย์แปดสองอ๋อ
สุวรรณ
เมื่อก่อนมา สามสี่สามเนาะ สามสี่สามออกสามตัวตรงตรงไอ้ไข่ข้างในด้านใน
โอ้เป็นเลขจุดเอาหรือยังไงครับที่ได้
อืม
เลขปิงปอง
เลขปิงปอง
ปิงปองลองปิงปอง
วันนี้จับยังครับเนี่ย
ยังยังครับ
จะไปจับไหมครับเดี๋ยวตามไป
<laughs> ยังเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปจับ <laughs> เดี๋ยวยังไม่ทันไปนะครับ
คนเยอะอยู่ค่ะข้างใน
โอ้
คนเยอะอยู่ข้างใน
คนเยอะอ๋อจ้ะ
เอาเมื่อกี้ได้ตัวไหนบ้างนะคะเมื่อกี้
ยังยังไม่ได้จับเลยครับ
ยังยังไม่จับ
ยังไม่ได้จับอืม
อ๋อยังเหรอหนูได้ยินว่าเจ็ดสองนี่มาจากไหนเนาะ
ลูกสาวจับ
อ๋อลูกสาวจับได้เจ็ดสอง ล้วงปิงปองจับปิงปองได้เจ็ดสอง
จับแล้วอืม
ค่ะ
สองตัวแข็งแข็ง
เจ็ดสอง
มาจากทางไหนก่อนค่ะ
ศูนย์แปดสองเมื่อคืนเนาะ
จากเนินสง่าค่ะชัยภูมิ
จับ เลขลาวที่นี่อ่ะขัง
ชัยภูมิ
อำเภอเนินสง่า
ขอเลขดาวที่นี่
เนินสง่า
อืม
ได้บ่อยได้บ่อย
ครั้งนะคะ
ชัยภูมิ
ไอ้โบยมาที่นี่บ่อย
ได้บ่อยบ่อยมากถ้าว่าเลขลาวเนี่ย
ที่มาบ่อยป่ะจ๊ะ
ห่างกันไม่จากชัยภูมิตรงนี้ไม่ไกลกันเท่าไหร่เนาะ
มาสามครั้งแล้วค่ะ
มาสามครั้งแล้วนี่
ประมาณกิโล นะ
ชัยภูมิมานี่
มากิโลค่ะ
มาจากชัยภูมินี่จ้ะ
มาจากอำเภอเนินสง่า
ไม่ใช่แล้วค่ะมันอยู่ใกล้ๆติดกัน
อ๋อ
บ่
เขตนี่แหละ
โอ้มันติดต่อกัน
อืม
ประมาณ
เนี่ย
ห้าสิบกิโลโอ้ติดไกลเนาะ เฮา
มาบ่อยไหมครับนี่
แต่สุรินทร์พุ่นเนาะ
บ่อย
บ่อย
เพราะว่าได้เลข
ได้
เลขลาว
มามาทุก
อ๋อได้เลขแล้ว
ทุกรอบได้ทุกรอบ
เด็กลาว
ทุกรอบ
ครับโอ้โห
เลขลาว
ได้ได้แบบไหนครับ
ก็เลขปิงปองมั่งเลข
ก็จับ ลูกปิงปอง
จับปิงปอง
ค่ะ
สองที่
เข้าไปในถ้ำ
ครับ
ครับเดี๋ยวจะเข้าไป
ถ้าเกินนั่นนะมันมัน
ใต้ใต้ท้องพระ
โอ้มีเกวียน
เยอะไป
องค์
ด้วยนะไปโยโอ้
อธิษฐานจับออก
สวยมากเนี่ยอ๋อล้อเกวียนนะ ของแท้เนี่ยล้อเกวียนเนี่ย
ไปเรื่อยมีหลายอย่าง
อืมครับอ่ะ โอ้สวัสดีครับผม
จ้าสวัสดีค่ะ
มาจากไหนเนาะจ้ะ
สวัสดีค่ะ
มาจาก
จัตุรัสค่ะ
จตุรัสค่ะ
จตุรัส
จตุรัส
เนี่ยใกล้ๆกันนะครับ
จังหวัดไหนเอาจตุรัสเนี่ยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชัยภูมิค่ะ
ชัยภูมิ
ชัยภูมิบ่
ชัยภูมิ
โอ้
จ้า
เอฟซีชัยภูมิเยอะเลย
จตุรัสโอ้ใกล้กับบ้านป้าโยเลยจ้ะป้าโยอยู่อัดด่านขุนทดเด้อจ้ะ
จตุรัสอ๋อ
เพิ่นได้เจ็ดแปดแสนเพิ่นมันจุดประทัดมันนึงน่ะ
โอ้ได้เจ็ดแปดแสนบ่จ้ะ
ว่าที่เพิ่นที่เพิ่นมาแก้บนมันนึงน่ะ
อ๋อที่เพิ่นมาแก้บน
เพิ่นได้แจกไข่อยู่บ่คะ
แก้บนเสร็จแล้วล่ะคะ
โอ้เพิ่นแจกไข่ตอนนี้
ค่ะจุดไปแล้ว
จ้า
เพิ่นถูกเลขที่นี่
จ้ะ
จ้า
แล้วได้ไข่นี่
ได้ทั้งหมด
ได้ได้ตัวไหนขอได้ขอต่อไหมคะ
เจ็ดแปดแสน
เพิ่น
บ่รู้นำเพิ่น
เห็นแต่อันเลขประทัดหางประทัดเพิ่น
เหนื่อยเลยออกมานั่ง
อ๋อเลขหางประทัดนะต้องไปดูเลขหางประทัดเนาะ
จ้ะ อืม
เพิ่นเพิ่นจุดได้แล้วบ่
จ้ะเพิ่นเพิ่นจุดแล้วเพิ่นเอามัดไว้นั่นแหละเพิ่นจุดแล้ว
อ๋อเพิ่นจุดแล้วเพิ่นเอามัดไว้บ่จ้ะ
โอ้เดี๋ยวเราไป
จ้ะเพิ่น
จ้ะเดี๋ยวตามไปดูได้
จ้ะเพิ่นได้ทั้งหมดเจ็ดแปดแสนเลยแต่อืม
จ้ะ เพิ่นเว้าเพิ่นว่าน่ะ
สองคน
จ้ะได้ได้อยู่
สองคน
เพิ่นแจกไข่
มักมักขอ
คนหนึ่งอัน คนหนึ่งอยู่บัวใหญ่ญาติกันน่ะที่เพิ่นแจกไข่น่ะค่ะ
จ้า
อ๋อเพิ่นได้เจ็ดแปดแสนเกือบล้านตัวเนี่ยอืมจำได้ไหมเลขประทัดเขาจำไม่ได้บ่
อ๋อมัน จ้ะชัยภูมิ
เพิ่นมัดไว้อยู่จ้ะ
เพิ่น
ได้จดไว้
มัดไว้นั่นน่ะ
มัดไว้อยู่อ๋อเพิ่นมัดห้อยไว้อยู่บ่จ้ะ
สองศูนย์ห้า
สองสองศูนย์ห้า
ตัวหนึ่งมัน มันมีสองเจ้าที่เพิ่นจุด
กับแปดศูนย์
สองศูนย์ห้ากับแปดศูนย์
สองศูนย์ห้า
จ้าหางหนึ่ง
แล้วก็สองห้าสามสองสองอัน
ห้าอหย่างบ่
สองห้าสาม
เดี๋ยว
ได้จดไว้ไหมไม่ได้จด
บ่ค่ะบ่ได้ปาก
ได้จด
ถ่ายรูปไว้อยู่จ้ะ
กามาจักอัน
อ่าเดี๋ยวจะพา
อืมเดี๋ยวจะไป
อ๋อยายถ่ายรูป
เอฟซี ไปดูเนาะ
ดูกันอ่ะเออจด
ไว้อยู่ถ่ายรูปไว้อยู่
โอ้ถ่ายรูปอายุอ่ะดูรูปหน่อยหนึ่งงั้นเพื่อการยืนยันนะยายเขาบอกว่า
ขอเบิ่งหน่อยจ้ะ
ไม่จดแต่
รอหมู่เพิ่นอยู่เพิ่นพากันไปทางไหนอยู่บุหมู่กันน่ะ
หมู่กันหมดที่ได้เจ็ดแปดแสน
บ่ค่ะ
อ๋อเป็นคน
ญาติญาติเพิ่น
ญาติ
อ๋อญาติญาติ
ญาติเพิ่น
ญาติเพิ่นอยู่บ้านดงบังเนี่ยค่ะดงบังบัวใหญ่น่ะค่ะ
อ่านดูครับนี่
เพิ่นจุดไว้เมื่อกี้เนี่ยที่เพิ่น
ดูนะคะ
เลขอะไรเนาะอ่านชัดๆเลยสิ
ไหนสองยมไปแล้ว
เอาไปแล้วไปแล้วกดไหมจ้ะ
<laughs>
อืมอืมขยายใหญ่ก็ได้อันหนึ่ง
ค่ะ
อ่ะ
สองห้าสามหนึ่งหกกับสองศูนย์ห้าแปดศูนย์มีสองใบเนาะ
อืม
นี่
จ้ะมีสองใบ
จ้ะมี
อืม
สองห้าสาม
เพิ่นจุดสองชุด
สองห้าศูนย์หกกับ
กับหนึ่งหกแล้วก็ใบที่สองก็สองศูนย์ห้าแปดศูนย์นะคะ
อ๋ออันนี้ถ่ายไปแล้ว
อ่ะเดี๋ยว
เพิ่นมัดไว้นั่นแหละ
เพิ่นมัดไว้นู่นบ่เดี๋ยวเราไปดูที่มัดก็ได้อ่ะ
ย่าเพิ่นมัดไว้
นะคะ
เดี๋ยวขอเดี๋ยวจัดให้ดู
นะคะ
อ่าสาธุเดี๋ยวไปดูกัน เอฟ ซี เด้อเนี่ยเราไม่เคยมาครั้งแรกนะครับ ที่มาคำชะโนดโคราชนะครับคำชะโนดเมืองโคราช เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับนี่นะครับโอ้แต่เพิ่นเก็บบนมัดได้ตรงไหนเนาะไม่ยากสร้างอยู่เลยนะครับเนี่ยกำลังโอ้บรรยากาศดีมีแม่น้ำแก้บนสาธุสวัสดีครับผมนายก็แก้บนได้เลขตัวไหนเนาะเมื่อกี้นี้นะครับ
ฮะ
เพิ่นมาแก้บนจุดประทัดได้เลขตัวไหนเนาะ
จากเรื่องผมก็บ่รู้เรื่อง
แต่เพิ่นว่ามัดตัวไหนเนาะเลข ครับผมในเพิ่นแก้บนได้เลขตัวไหนตรงไหนเนาะ เห็นนี่ครับเออ นี่แม่ค้าลอตเตอรี่ที่นี่ก็มีสวัสดีครับ อ๋อนี่ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ใน สวัสดีครับแม่ค้าลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่มาเรื่อยๆค่ะ
ในเพิ่นแก้บนเลขตัวไหนเมื่อกี้นี่
แก้บน แก้บนเลขตัวไหนลุง
จ้ะ
มีมีมีหลายเนี่ยค่ะ
เพิ่นจุดหางประทัดนะที่ว่า
มาเรื่อยๆเนาะ
มีแปดศูนย์
หลายกลุ่มหลายเจ้า
แปดศูนย์
สองห้า
โอ้
แต่ที่ขายดีก็คือเลขจันน็อต
จ้ะ เอฟ ซี ชมบรรยากาศไปเรื่อยกัน นี่ครับโอ้ โอ้นี่เด้อนะครับปู สา สาธุสาธุ โอ้ สวยนะครับ เอฟ ซี โอ้มีปู ท้าวเวสสุวรรณนะครับ โอ้เป็นถ้ำครับนี่ สวัสดีครับมาจากไหนเนาะ
มาจากโคราชจ้ะ
โคราชบ่
จ้ะ
อันนี้เป็นวัง
จ้ะเป็นบ้างจ้ะ
เข้าไปได้วังพญานางอ๋อ
ได้จ้ะได้จ้ะถอดรองเท้าแล้วก็เข้าไป
จ้ะ ได้เลขตัวไหนได้เลขยังครับมาขอ
ยังจ้ะ
ยังบ่
จ้ะ
สวยงามเนาะ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในก่อนนะ ขออนุญาตดูร้านเข้าไปก่อนนะ เออนี่ครับ ถ้ำ ถ้ำนาคานะครับ เอฟ ซี ถ้ำนาคา คำชะโนด เมืองโคราชนะครับอ่ะ คำชะโนดเมืองโคราชสาธุ ตัวนี้ก็เป็นแม่น้ำติด เข้าไปครับเข้าไปครับ เอฟ ซี นะครับ ก็มีปูด้านข้างใส่นะ โอ้สวยงามเลย ครับไปดูข้างในกัน มีปูฤาษีด้วยนะ สาธุโอ้สวยงาม เอฟ ซี นะครับสวย โอ้ทำ โอ้ โอ้ สาธุลูกหลานขออนุญาตเข้าไปเด้อปู่เด้อ โอ้ สาธุเด้อปู่เด้อ โอ้สาธุสาธุ สวย จากไหนเนาะจ๊ะ โอ้สาธุสาธุ นะครับ เอฟ ซี นะครับโอ้สาธุเด้อปู่เด้อโดยกายก็ดีโดยวาจาก็ดีโดยใจก็ดี นะครับนี่เสียง ที่ลูกหลานเคยสับประมาทพลาดพลั้ง คุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์นะครับโอ้คำชะโนดโคราชสวยนะครับสวยมากเลยนะครับโอ้